สวัสดีครับ
พี่แพทขอ5เมนูเด็ดในดวงใจ
ที่นึกออกตอนนี้จริงๆแล้วชอบทานอาหาร หลายอย่างครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรง่ายๆนะครับเมนูแรกที่คิดออกก็น่าจะเป็นราดหน้าหมี่กรอบ ครับ
ทำไมถึงชอบทานราดหน้าหมี่กรอบ
มันอร่อยฮะเส้นมันอร่อยมันเส้นมันกรอบแล้วมันก็หอม ไอ้เส้นที่มันทอดอะไรเงี้ยมันก็อร่อยดีแล้วถ้าแบบเจอหมูนุ่มๆแล้วก็มันก็ดีแล้วก็ปรุงแบบติดเปรี้ยวนิดๆอะไรเงี้ยครับ
เป็นคนชอบทานเปรี้ยวอะค่ะ
นิดนึงนิดนึงครับ
แล้วก็ทานเผ็ดไหมคะ
ไม่มาก
ไม่มาก
ครับน่าจะเป็น อะไรเนี่ยข้าวผัดอเมริกันละกัน ผมว่ามันสนุกดีเวลากินข้าวผัดอเมริกัน
ของมันเยอะ
ของมันเยอะมีลูกเกดมีไข่ดาวมี ไก่ทอดมี
มีถั่ว
ไส้กรอกมีถั่วมีอะไรก็แล้วมันก็อร่อยเป็นคนที่ชอบกินซอสมะเขือเทศด้วย
ก็คือติดเปรี้ยวนิดนึง
นิดนึง
ค่ะมีช่วงนี้แบบได้ทานบ่อยแค่ไหนคะ
ไม่ค่อยบ่อยครับก็แล้วแต่โอกาสนะฮะชีสเบอร์เกอร์ครับ
เออ
ก็ชอบชอบมันอร่อยดี
แล้วก็
ก็กินมาตั้งแต่เด็กนะก็ชอบทานง่ายสะดวกเวลาเราเร่งรีบ
ทานง่ายด้วย
ครับ
มีของหวานอันไหนบ้างไหมคะ
ของหวานก็มีครับ พวก fruit salad อย่างเงี้ยครับชอบ fruit salad เต้าหวย fruit salad อะไรพวกเนี้ย
ถ้าให้แนะนำแบบของหวานในช่วงหน้าร้อนเลยพี่แพทอยากแนะนำเมนูไหนดีคะ
อื ม หน้าร้อนเหรอผมก็ว่าน่าจะเป็นเต้าถึงเย็นอะเต้าถึงเย็นที่มีน้ำแข็ง
ค่ะ
บดๆนะครับแล้วก็มีเครื่องใช่ครับสมุน
เพื่อสุขภาพ อันนี้เป็นสูตรที่ทำให้เราแบบเป็นหนุ่ม2,000 ปีหรือเปล่า
ไม่รู้เกี่ยวป่ะนะไม่รู้เกี่ยวป่ะนะ
ทำตัวซะด้วย
ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่า
พี่แพทมีโอกาสได้ทานบ่อยไหมคะเต้าถึงช่วงนี้
ไม่มีเลยยังไม่มีเลยครับยังไม่มีเลยหมูผัดพริกขิงแล้วกัน
ก็เพื่อสุขภาพอีกแล้ว
อืม <laughs>
เป็นคนชอบทานเครื่องสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่ไหม
นิดนึงนิดนึงไม่เยอะครับแบบพอได้กินพอได้เขาเรียกว่ามีคุณประโยชน์นิดนึง ครับ
แล้วถ้าพูดถึงเมนูล่าสุดที่เพิ่งทานไปเอาวันเนี้ยที่ทานไปล่าสุดค่ะ
เอาวันนี้เหรอ เมื่อกี้ก็กินอะไรนะบะหมี่ บะหมี่ปู
เกี๊ยวหมูแดง บะหมี่ปู
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงปู
ค่ะ
กินในรถเมื่อกี้
อ๋อกินในรถด้วยบ่งบอกว่าทำงานหนักมากแม่
ต้องกินในรถ ไม่มีเวลาแวะกินที่ไหนหรอกครับ
ค่ะขอผลไม้หนึ่งอย่างที่ชอบทาน
ผลไม้ลำไยแล้วกัน
แล้วก็ให้ฝากถึงแฟนคลับหน่อยดีกว่าเห็นบอกว่าแบบ
ครับยังไม่ต้องส่งอะไรมานะครับเพราะว่าช่วงนี้ไดเอทด้วยแล้วก็บางทีถ้ามันเยอะเกินไปอ่ะแล้วมันทานไม่ทันมันก็ต้องทิ้งอ่ะมันเสียดาย ก็เดี๋ยวเอาเป็นอย่างอื่นแล้วกันนะจริงๆแล้วไม่อยากให้เสียเงินเสียสตุ้งสตังอะไรมากมายฮะเงินทองมันหายากเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยไม่ต้องซื้ออะไรมาให้หรอกครับแค่ตามไปเชียร์เราคอยให้กำลังใจเราแล้วก็คอย สนับสนุนผลงานของ POWER PAT ต่อไปแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ